สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ ในทุกๆคลิปของ YouTube จะลงรายละเอียดช่องไว้ มีเบอร์โทรศัพท์และรายละเอียดของร้านค้า มีลิงก์ต่างๆ แตะลิงก์เข้าแพลตฟอร์มของร้านค้าได้แก่เพจ Facebook หรือ ไลน์ Official ค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพ และขอวันที่ของสินค้าด้วยนะคะ สินค้าชิ้นแรก จี้ทับทิมไม้กางเขนประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสอง กรัม ประดับเพชร ห้า เม็ด รวม ห้า ตัง ชิ้นงานขนาด สองจุดห้า คูณ สาม เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานส่งออกหลุดจำนำค่ะ โดยการนำทับทิมมาเจียระไนทรงสี่เหลี่ยมและฝังแบบล็อกไร้หนาม ชิ้นงานขนาดใหญ่กำลังสวย ใส่กับสร้อยคอ สิบแปด เค หรือใส่กับโชเกอร์ ก็ดูสวยดีค่ะ สีของทับทิมแดงฉ่ำบนตัวเรือน สิบแปด เค ขาว ทำให้ชิ้นงานดูโดดเด่นสะดุดตาค่ะ เพชรประดับแต่ละจุดเป็นเม็ดเล็กๆ เม็ดละหนึ่งตัง ตรงกลางและด้านปลายของกางเขนค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดหนึ่ง กรัม ขนาดจี้เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เซน เพชรขนาด แปด ตัง สร้อยยาว สิบห้าจุดเจ็ดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ จี้ขนาดเล็กๆ มีเพชรประดับเม็ดละ แปด ตัง สร้อยคอเส้นบางๆ ใส่ประดับในชีวิตประจำวันก็ดูสวยดีค่ะ เพชรสวยเล่นไฟดีค่ะ ดีไซน์เรียบๆ ใส่แล้วดูไม่ฉูดฉาด แต่มีความกิ๊บเก๋สไตล์วัยรุ่นค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านตั้งราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินค้า สามารถโทรเข้ามาหรือแชทเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้ค่ะ จี้ทับทิมสยามประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดแปดสี่ กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์ จุดศูนย์แปด กะรัต ทับทิมสยามสีชมพูอมแดงพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สามจุดสาม เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง สาม มิล ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ทรงยาวๆนะคะ ทางร้านวัดขนาดความกว้างคูณความสูง เพื่อให้คุณลูกค้าประมาณขนาดสินค้าได้ใกล้เคียงความจริงที่สุดค่ะ setting ดีไซน์แบบเรียบๆนำทับทิมสยามเจียระไนทรงลูกแพรประดับด้านปลายล่าง สอง เม็ด และนำเพชรเรียงรายโค้งมนขึ้น เป็นงานเรียบๆแต่มีดีไซน์เหมาะกับผู้ชอบงานสไตล์ไม่ฉูดฉาดค่ะ สร้อยข้อมือทับทิมเขียวส่องคั่นเพชรรอบวง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดแปด กรัม ประดับเพชรกุหลาบ สองตัง เก้า เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดหก เซน ยาว สิบเก้า เซน ระบบล็อก สอง ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเก่าค่ะ เป็นงานที่นำเขียวส่องและทับทิมมาวางสลับกัน และคั่นตรงกลางด้วยเพชรค่ะ เป็นงานพลอยเพชรรอบวง ใส่แล้วดูสวยหรูดีค่ะ กล่องล็อกมาแน่นหนาดีค่ะ พลอยแต่ละเม็ดสวยเล่นไฟดี เป็นงานสวยสีสันสดใส สีเขียวสลับกับแดง และมีเพชรคั่นตรงกลาง สามารถใส่ประดับข้อมือได้ในทุกๆวัน งานพลอยเพชรรอบวงเป็นงานที่ใส่แล้วดูดีมีราคาค่ะ แหวนซองเจียล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดแปดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต ซองเจีย สีส้ม หรือ Orange Sapphire พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สีสันสวยสดใสค่ะ โดยซองเจียมาแบบสีแสด การเล่นแสงของพลอยวิบวับ ล้อไปกับความขาวของเพชรค่ะ setting โดยล้อมเพชรหนึ่งชั้น และทำหน้าแหวนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมล้อมอีกหนึ่งชั้น เป็นเทคนิคที่ทำให้หน้าแหวนดูใหญ่ขึ้นค่ะ ประดับเพชรที่บ่าข้างเสริมความหรูหราของชิ้นงานยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบงานสีสันสดใสค่ะ สร้อยคอเขียวส่องดิบ จี้ทอง เก้าสิบ สายทอง เก้าสิบหกจุดห้า หนักรวม ยี่สิบเก้า กรัม ประดับเขียวส่องดิบ พร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าศูนย์ กะรัต ช่วงจี้กว้าง เก้าจุดห้า เซน จี้สูง สี่จุดสอง เซน สร้อยทองหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า เซน สร้อยยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส ราคา แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สายของสร้อยใช้ทองที่ขายตามร้านทองตู้แดงทั่วไปมาประดับชิ้นงาน สร้อยมาแบบแกะสลักลวดลายไว้สวยงามและทองหนักทองหนาค่ะ จี้มาแบบใช้เขียวส่องดิบที่เนื้อใส สีเขียวอมเหลืองมาประดับจัดเรียงเป็นจี้และทำด้านปลายตุ้งติ้งทรงสามเหลี่ยม เป็นพลอยดิบที่เม็ดใหญ่และเนื้อใส ชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมที่พลอยเยอะและใช้ทองหนักเกือบสองบาท เป็นงานใหญ่ที่ใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งสายยังเป็นทองแกะสลักค่ะ ต่างหูเพชรปีกนกตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดสาม กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สอง เม็ด และเพชร สามสิบสอง เม็ด แปดสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดหก เซน ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยเพชรที่ประดับทุกเม็ดขาวเล่นไฟดี ด้านล่างทำกระเปาะเป็นรูปหัวใจฝังเพชรเม็ดละห้าตัง งานตุ้งติ้งเป็นดีไซน์ที่ทำให้ชิ้นงานดูหวานยิ่งขึ้นค่ะ หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มใบหูค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสองเจ็ด กรัม ประดับเพชร หนึ่งจุดห้า ตัง สิบแปด เม็ด และบ่าข้าง หนึ่ง ตัง แปด เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสามห้า กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดสาม เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ใช้มรกตโคลัมเบียหลังเบี้ย มาเจียระไนและล้อมด้วยเพชรหนึ่งชั้นค่ะ เนื้อของมรกตข้างในเห็นเส้นใยและมีตำหนิจุดดำเล็กน้อยเป็นตำหนิตามธรรมชาติของมรกตค่ะ เนื้อมรกตมาในสภาพดี ไม่มีรอยบิ่นร้าวที่ผิวหน้าของมรกตเลยค่ะ มรกตโคลัมเบียเม็ดนี้สีเขียวอ่อนออกโทนสว่างสีสวยหวานมากค่ะ สร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร ห้าสิบห้า เม็ด รวม สอง กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ยาว สิบแปด เซน ระบบล็อก สอง ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำต่างประเทศนะคะ โดยตัวเรือนจะตอกวัสดุและกะรัตเพชรไว้ค่ะ หารน้ำหนักเพชรกับจำนวนเม็ดแล้ว ตกเม็ดละ สาม ตังกว่าค่ะ งานเพชรรอบวงเป็นงานสวยหรูหราที่ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ เพชรขาวสวยบนตัวเรือนสีทอง ทำให้ชิ้นงานดูสวยหรูยิ่งขึ้นค่ะ ใส่ในโอกาสไหนก็ดูดี งานรอบวงใส่แล้วไม่มีเอาค่ะ ชิ้นนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการงานเพชรรอบวงเส้นยาวๆ งานนี้ยาว สิบแปด เซนค่ะ สร้อยคอทับทิม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดห้า กรัม ช่วงพลอยยาว เจ็ด เซน จี้สูง หนึ่งจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบห้าจุดเจ็ดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส มีห่วงทดลดความยาว สามจุดห้า เซน ตะขอตัว เอส มาแบบขนาดใหญ่และหนาแข็งแรง ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยล้วนที่ไม่มีเพชรค่ะ สีแดงของทับทิมที่เล่นไฟแดงฉ่ำ บนตัวเรือนสีทอง setting สวยโดยใช้ทับทิมรูปทรงมาคี มาประดับเป็นลวดลายดอกไม้และทำตุ้งติ้งลงมา เป็นงานขนาดเล็กๆที่ใส่ในโอกาสไหนก็ดูดีมีรสนิยมค่ะ ชิ้นนี้คืองานพลอยล้วน setting สวยค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยคอไพลินตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดสาม กรัม ช่วงจี้ยาว สิบสอง เซน จี้สูง สองจุดสี่ เซน สร้อยยาว สิบเจ็ด นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว สอง เซน ระบบล็อกแบบตะขอตัว เอส ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ช่วงจี้กว้างและเป็นงานที่ดีไซน์สวยค่ะ โดยการนำไพลินมาเรียงรายประดับห้อยเป็นตุ้งติ้ง และช่วงจี้คั่นด้วยทอง ทำให้ชิ้นงานดูทองเหลืองอร่าม ตัดกับความสีน้ำเงินของไพลิน พลอยเล่นไฟวิบวับ ทำให้ชิ้นงานดูดีมีเสน่ห์ค่ะ นำมาใส่ก็ดูโดดเด่นเห็นชัด เพราะช่วงจี้ค่อนข้างยาวค่ะ งานพลอยสวยๆ เป็นงานที่น่าเก็บน่าใช้ เพราะเมื่อพลอยสัมผัสกับผิวจะยิ่งทำให้การเล่นไฟของพลอยสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ